วันนี้วันพระอาจารย์เจ้าสัวเพิ่งออกจากยานนะคะ <coughs> ให้ทุกคนมีส่วนในบุญร่วมกัน การทำบุญการเข้ายาน เราก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา และการทำบุญก็มีหลายช่องทางด้วยกันนะคะ ที่จะทำให้เราได้จูนสมาธิจูนจิตเชื่อมกับจักรวาล เช่น ไปอยู่ในเทวสถานที่อุดมมั่งคั่งไปด้วยพลังของทวยเทพของท่านกายทิพย์ ก็เป็นการทำบุญอีกวิธีหนึ่ง หรือจะกตัญญูรู้คุณ ทำให้คนที่มีพระคุณของเรา ได้รับแต่ความสุข ความปิติ ความอิ่มเอมตลอดเวลา บางครั้งอาจารย์ก็ไปนั่งสมาธิที่วัดใกล้ๆบ้าน หลากหลายสถานที่เช่นกันนะคะ ไปรับเอาพลังจากทวยเทพ จากจักรวาล จากสิ่งที่จะน้อมนำส่งพลังดีๆให้กับเรา ด้วยรัก อาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดิ